สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของอาบาตาคัมซอรัส ที่คนเลซี่บอกว่าเคยวิ่งเล่นกับมันสมัยยังละอ่อน ไปชมภาพเหตุการณ์กันครับ เย้เฮ้อก็มาดิครับอาบาตาคัมเพื่อนยาก มา ให้อาหาร นานอร่อยแล้วสิ เขียวใหญ่เลยกรุบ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 เปิดมาด้วยไดโนเสาร์แบบนี้เพื่อนๆคิดว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรเอ่ย วันนี้จะเล่าเรื่อง Kasai Rex เฮ้ยไม่ใช่แล้วลุง Kasai Rex Kasai Rex อะไรเล็กๆนะ มาผมพูดเอง เปรี้ยงเข้าให้ ไปเลยชิวๆเอาละครับมาเริ่มกันใหม่แบบดีๆกันดีกว่า เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าเกิดไดโนเสาร์ยังมีชีวิตอยู่ มนุษย์อย่างเราๆเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะ มันจะหม่ำเรา หรือเราจะหม่ำมัน แล้วเราจะเป็นจุดสูงสุดบนห่วงโซ่อาหารเหมือนดังเช่นปัจจุบันกันหรือเปล่า วันนี้ผม FingerHand จะมาเล่าเรื่องของไดโนเสาร์ที่มีคนอ้างว่าเคยพบกับมันที่ประเทศคองโก พวกเขาตั้งชื่อให้กับมันว่า Kasai Rex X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  FingerHand เรื่องราวทั้งหมดนั้นเริ่มต้นในปี 1932 จอห์น จอห์นสัน นายพรานชาวสวีเดน เป้าหมายของเขามีเพียงหนึ่งเดียว คือการล่าช้างตัวเบิ่มเบิ่มณถิ่นแอฟริกานี้ เขาและลูกน้องข้ามหนองน้ำไป จนถึงทุ่งหญ้าสวรรณาซึ่งเป็นแถบบริเวณหุบเขาที่มีชื่อว่า หุบเขาคาไซ จอห์นพบช้างตามที่ได้หวังเอาไว้ เขาเล็งปืนลูกซองไปที่เป้าหมายทันที แต่เอ๊ะ ทำไมมีแค่สองตัวกันนะ ไม่ใช่ว่ามันต้องมากันเป็นฝูงหรอกเหรอพวกช้างเนี่ย จอห์นสันคิดจนกระทั่งสัตว์ร้ายตัวยักษ์กระโดดออกมาจากพุ่มไม้ จอห์นสันตกกระจายเป็นอย่างมาก เขาทำตัวไม่ถูก เปลี่ยนเป้าหมายไปที่เจ้าตัวนั้นทันที ปังปังปังกระมังซักผ้า เขายิงไปทั้งหมด3นัด แต่ปรากฏว่ามีเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นที่โดนมัน ลูกตะกั่วเจาะเข้าที่กลางหลังของมันอย่างจัง สัตว์ร้ายค่อยๆถอยห่าง และก็จากไป จอห์นสันและลูกน้องของเขาจึงตัดสินใจว่าจะกลับแคมป์ละ ขวัญเตลิดซะขนาดนั้นไม่อยู่แล้วโว้ย พวกเขาย้อนกลับไปทางเดิม ข้ามหนองน้ำไป แต่ปรากฏว่าเพิ่งมาได้แค่ครึ่งทาง ลางไม่ดีก็มาอีกแล้ว พวกเขาได้ยินเสียงน้ำกระเซ็น มันอาจจะเป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตอย่างจระเข้ จอห์นสันคิดเช่นนั้น ก่อนจะมองไปทั่วทุกทิศทาง จนกระทั่งเจ้าสัตว์ร้ายปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ตัวเดียวกันกับที่พวกเขาเจอที่ทุ่งหญ้าสวรรณา มันกำลังฉีกถึงร่างของแรดอย่างอร็ดอร่อย มันกัดขาของแรดขาดได้ในการงับเพียงแค่ครั้งเดียว ลูกน้องของเขาไม่รอเหวอ รีบเผ่นหนีไปก่อนใครเพื่อน จอห์นสันคิดในทันทีว่าชักปืนแม่มเลยดีไหม เอ้ย แต่เดี๋ยวก่อน ปืนอยู่กับไอ้ลูกน้อง อายุ่งละสิ เดี๋ยวแต่เขายังมีกล้อง โอ้พระเจ้ากล้อง จอห์นสันจึงตัดสินใจใช้ความกล้าฮึบสุดท้ายแชะภาพของมันเอาไว้ก่อนจะเผ่นแนบกลับแคมป์ จอห์นสันนำเหตุการณ์ที่เขาได้ประสบพบเจอมาไปบอกเล่าให้กับหนังสือพิมพ์โรดิเชียเฮโรเขาบรรยายลักษณะของมันเอาไว้ว่า ผิวหนังของมันสีแดง มีลายสีดำ หน้ามันยาวและมีฟันคมกริบหลายซี่ ขาของมันทั้งหนาทั้งใหญ่ มันทำให้ผมนึกถึงพวกสิงโตที่ขาของมันสร้างมาเพื่อรองรับการเคลื่อนไหวอันรวดเร็วของมัน ความยาวของมันประมาณ 43 ฟุต รูปร่างมันคล้ายกับไทแรนโนซอรัส จนกระทั่งปี 1933 นายพราน5คนมาที่หุบเขาคาไซเพื่อจะออกล่าสิ่งมีชีวิตอย่าง kasai rex ตามคำบอกเล่าของจอห์นสัน ซึ่งจริงๆพวกเขาไม่ได้เชื่ออะไรคำพูดของจอห์นสันมากนักหรอกพวกเขาเพียงแค่คิดว่า kasai rex มันอาจจะเป็นเพียงจระเข้ยักษ์ ซึ่งถ้าไปล่าเอาหนังมันมาได้เนี่ยก็คงจะขายได้ราคางามไม่หยอกเลยทีเดียวเชียว พวกเขาจึงไปถึงหุบเขาคาไซ ข้ามผ่านหนองน้ำเดียวกับที่จอห์นสันข้ามเมื่อปีที่แล้ว หนึ่งในนั้นตกกระจายสุดขีดเมื่อพบเห็นเข้ากับบางอย่างเรียวๆยาวๆสีแดงฉานอยู่ในทะเลสาบ บรรยากาศชักจะมาคุพวกเขารีบขึ้นลำปืน แต่แล้วจู่ๆหางสีแดงนั่นก็ฟาดเข้ากับนายพรานคนหนึ่งอย่างแรงจนเขาล้มลงไปกับผืนน้ำอีก4คนที่เหลือก็ไม่รอช้ากระหน่ำยิงไปที่เจ้าสิ่งนั้นอย่างบ้าคลั่ง แต่ผลที่ได้กลับมีแค่น้ำแตกกระเซ็นไปทั่วกับเสียงคำรามดังมาจากใต้น้ำ พวกเขาได้ยินเสียงบางอย่างกำลังใกล้เข้ามา เสียงของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา พวกเขาจึงรีบพากันไปหลบหลังก้อนหินก้อนใหญ่ใกล้ๆนั้น ก่อนที่สิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์จะปรากฏตัวขึ้น พวกเขาเหมือนเจอศึกสองด้าน ตัวหนึ่งก็อยู่ใต้น้ำส่วนอีกตัวก็รอขย่ำพวกเขาอยู่บนบก พวกเขารอจนมั่นใจแล้วว่า พวกมันได้เดินจากไปแล้วจึงรีบเผ่นกลับบ้านในทันที หลังจากนั้นในปี 1950 นายพรานและนักสัตววิทยาชื่อโรเบิร์ตเฮนเดอร์สัน เดินทางไปที่คองโกเพราะหวังว่าจะได้พบกับสิ่งมีชีวิตแปลกๆใหม่ๆที่เขาไม่เคยพบมาก่อนได้ที่นี่ เขาเดินทางไปถึงที่นั่นในเดือนสิงหาคมกล่าวกันว่าการล่าสัตว์เป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขายิ้มได้หลังจากที่เขาเศร้าซึมกับการที่เพิ่งเสียคู่ชีวิตไปเมื่อปีที่แล้ว แต่แอบจิตๆแปลกๆนะครับคุณโรเบิร์ตนี่เอาความทุกข์มาลงกับที่สัตว์หรือเปล่าครับเนี่ย ด้วยความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่อยู่ที่นั่น โรเบิร์ตจึงได้รถจี๊ปขับแล่นฉิวผ่านหนองน้ำคาไซเขามั่นใจว่าเหยื่อของเขาเนี่ยอยู่อีกฟากของหนองน้ำนี่แน่ๆ โรเบิร์ตกับพรรคพวกของเขา บอกกับชาวบ้านว่าเขาจะไปตั้งแคมป์อยู่ที่นั่น เพื่อฉึกสัตว์สัก6วัน แล้วพวกเขาจะเอารถกลับมาคืน แต่แล้วมันก็ไม่เป็นตามนั้น ผ่านไป6วัน ล่วงเลยเข้าวันที่7ก็ยังไม่มีวี่แววของพวกโรเบิร์ต แต่พวกชาวบ้านก็คิดในแง่ดีว่า ช่วง 2-3 วันมานี้ฝนตกหนัก น้ำก็ขึ้นสูงด้วย พวกโรเบิร์ตคงอาจจะคิดว่า มันอาจจะเป็นอันตราย ถ้าเดินทางในช่วงที่มีพายุฝนหนักแบบนี้ละมั้ง
ที่คิดในแง่ดีแบบนี้ก็เพราะเอ็งยังไม่เอารถมาคืนเลยเฮ้ยขโมยรถไปปะเนี่ยห่าเลยไม่น่าหลงกลเลยปะโถ
อันนี้ชาวบ้านไม่ได้พูดครับผมพูดเอง <laughs> ชักจะนานเกินไปละชักจะนานเกินไปแล้ว พวกชาวบ้านจึงส่งคนจากหมู่บ้านไปประมาณ15คน เพื่อไปตามหาพวกเขา พอไปถึง พวกเขาพบเข้ากับซากของแคมป์ที่พังยับเยิน พวกเขาเดินทางห่างไป อีกประมาณ1กิโลเมตร และพบเข้ากับพวกของโรเบิร์ตจนได้ ซึ่งสภาพก็สุดจะบรรยายจริงๆครับ ผมไม่อาจจะบรรยายได้ กลัวโดนแบนครับ เอาเป็นว่า สั้นๆ1คำ1พยางค์เละครับ เรื่องราวผ่านไปหลายปี แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่สามารถหาบทสรุปของคดีนี้ได้ การสูญเสียในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากอาวุธปืน มีด หรือของมีคมพวกนั้น สภาพของทุกคนเหมือนถูกบดขยี้ด้วยแรงมหาศาล แต่สันนิษฐานได้ว่า นี่คงเป็นฝีมือของสัตว์แสนดุร้าย ที่เข้าทำร้ายพวกเขา แล้วสัตว์ตัวนั้น มันคือตัวอะไรกันแน่นะ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณ คุณทริกกี้ทีโพสสำหรับเรื่องที่เสนอมาด้วยนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอหนึ่งคำถามให้เพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าสรุป Kasai Rex คือตัวอะไรกันแน่ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะ say bye ฮะ